ใช้ Nissan Kicks อยู่หรือเปล่าครับ รู้ไหมครับว่ารถของท่านเนี่ยเข้าเกียร์ว่างเพื่อเข็นตอนที่จอดซ้อนคันได้นะครับ แต่วิธีการเข้าเกียร์ว่างเนี่ยจะเหมือนสูตรเกมนิดนึงนะครับ วิธีการเข้าเกียร์ว่างของผมเนี่ยเป็นแบบไม่ต้องดับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ การเข้าเกียร์ว่างของ Nissan Kicks เพื่อที่จะสามารถเข็นได้ขณะที่จอดอยู่นะครับ วิธีการเข้าเกียร์นะครับ ผมจะทำในกรณีที่รถยังไม่ได้ดับเครื่องนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะได้รับการแนะนำว่าให้ดับเครื่องก่อนแล้วค่อยเข้าเกียร์ว่าง แต่วิธีนี้สามารถทำได้เลยในขณะที่ยังสตาร์ทรถอยู่นะครับ เมื่อเราจอดถึงตำแหน่งที่เราต้องการจะจอดรถแล้วนะครับ ให้เหยียบเบรกค้างไว้ แล้วก็เหยียบไว้ตลอดขั้นตอนในการทำนะครับ กด P หนึ่งครั้งนะครับ ดึงมาที่เกียร์ N ปล่อย แล้วก็ดึงมาที่เกียร์ N หนึ่งครั้งแล้วปล่อยนะครับ เมื่อหน้าจอแสดงผลแบบนี้แสดงว่าเข้าเกียร์ว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำครับเพราะในส่วนของตัวการเข้าเกียร์ N ดึงมา N เนี่ยช่วงจังหวะที่ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ต้องทำต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าหลุดไปเสี้ยววินาทีปุ๊บเนี่ยต้องมาเริ่มต้นตั้งแต่เกียร์ P ใหม่นะครับ ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ